สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยลองจริงครับ วิชาฮวงจุ้ยนะเน้นชัยภูมิ แต่บ้านของเรานะ รอบๆหน้าหลังซ้ายขวานะ เราต้องดูด้วยนะ ยิ่งเฉพาะฝั่งขวา ฝั่งขวาเราเรียกว่าสือเขา ฝั่งขวานะมัน ถ้ามีตึกสูงใหญ่กว่าเราเนี่ย จะให้โทษกับเราเช่นแบบนี้ อันนี้คือบ้านของเราเล็ก แต่ ตำแหน่งสือเขา ก็คือฝั่งขวาเลยมีตึกทั้งสูงทั้งใหญ่ แบบนี้ในฮวงจุ้ยเรียกว่าเปะหงสัว เปะหงสัวก็คือ สือเขามีตึกสูงใหญ่แล้วมาข่มเรา ทับเรา ก็เหมือนกับว่าผู้ใด ตีเหล็กเลยของเราเหล็กเขาเป็นผู้ใด ผู้ใดตีเหล็กนะ หมักเดียวเราก็หลับละนะเพราะนั้น เราจะซื้อบ้างนะ เราต้องหลีกเลี่ยงสือขาว มีตึกสูงใหญ่ มาทับเรา แต่ทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุขแล้วก็เจ็บป่วยได้ง่ายครับ